สวัสดีครับบาบูสินค้าเกษตรเนาะสำหรับตัวนี้เลยใครที่สนใจนะครับผมใครที่สนใจม้าวิ่งนะม้าวิ่งนะกล้วยไม้ดินนะสามารถปลูกลงกระถางได้นะครับผมตรงนี้เลยดูเลยกำลังแทงช่อดอกนะครับผมกำลังแทงช่อดอกนะม้าวิ่งนะครับผมม้าวิ่งตรงนี้เลยสวยๆนะม้าวิ่งกำลังแทงช่อดอกมีดอกรำไรกันออกมานะครับผมตรงนี้ม้าวิ่งนะดูได้เลยนะครับผมม้าวิ่งนี้กำลังแทงช่อดอกออกมาแน่นอนรับไปเห็นดอกอยู่แล้วครับผมตรงนี้มีสีชมพูแล้วก็สีขาวนะครับผมตรงนี้ก็เลยมีกำลังมีดอกออกมาเล็กๆเนาะแล้วก็ยังมีแทงช่อดอกอยู่อันนี้เลยคือฟอร์มของเขานะครับผมฟอร์มของเขานะฟอร์มของม้าวิ่งนะครับผมสวยนะครับผมสามารถหากระถางเก๋ๆไปปลูกได้เลยนะครับผมนี่ดอกชูช่อแข่งกันนะในส่วนของตัวม้าวิ่งนี้เป็นกล้วยไม้ดินนะครับผมสามารถปลูกลงกระถางนะด้วยหินนะครับผมกาบมะพร้าวนะครับผมและโปะด้วยนะครับผมถ่านนะตรงนี้เลยเขาจะชอบแดดนะและที่สำคัญคือชื่อเป็นมงคลมากครับผมชื่อเป็นมงคลมากนะปลูกไว้หน้าบ้านเนี่ยจะดีมากนะครับผมตรงนี้เลยม้าวิ่งนะผมขายอยู่ที่กิโลกรัมละ700 บาทนะกิโลกรัมละ700 บาทครึ่งกิโลสามารถซื้อได้เหมือนกันครับผมครึ่งกิโลนะครึ่งกิโลก็ไปในราคาที่350 บาทนะค่าส่งอีก60 บาทนะครับผมรวมเป็น410 บาทนะสำหรับม้าวิ่งกล้วยไม้ดินนะครับผมแต่ถ้า1กิโลรับไป1กิโลเนาะ1กิโล700 บาทครับผมพิเศษสุดเลยคือส่งให้ฟรีนะครับผมถ้าสมมติใครที่สนใจกล้วยไม้ดินนะครับผมกล้วยไม้ดินม้าวิ่งนะเป็นฟอร์มมาสวยๆเลยก็มีนะครับผมอ่ะผมเอาดูตัวนี้ให้ดูนะคือมาแบบนี้เลยชีมาแบบนี้เลยนะฮะมาแบบนี้เลยมาเป็นโคตรเลยนะฮะตรงนี้เลยนะผม close up ให้ดูโอ้คุณพระอ่ะตรงนี้เลย อ่ะนี่เลยนี่มาเป็นแบบนี้เลยนะครับผมม้าวิ่งนะนี่เลยอันนี้เลยอยู่นี่ก็จะอยู่ที่ประมาณนะตรงนี้ฟอร์มสวยๆแบบนี้นะเอาไปใส่กระถางแบบงามๆได้เลยนะครับผมตรงนี้มีช่อดอกด้วยนะฮะตรงนี้นะช่อดอกนะกำลังแทงขึ้นนะม้าวิ่งนะตรงนี้เลยฟอร์มสวยๆแบบนี้ผมก็ขายเป็นกิโลเหมือนกันนะเป็นฟอร์มสวยๆแบบนี้เอาไปลงกระถางได้เลยแน่นอนคุณเห็นดอกมันอยู่แล้วครับแน่นอนอยู่แล้ว 100% ไม่ต้องไปเลี้ยงกว่าจะรอแบบเขาติดนะผมเอามาแบบฟอร์มสวยๆเลยและเห็นดอกเลยเห็นช่อดอกเลยแบบนี้นะนี่เลยนี่เลยนะอันนี้ดอกสีชมพูนะดอกสีชมพูนะครับผมโอเคเนี่ยคือสวยนะมันจะแทงช่อดอกออกมานะครับผมกำลังแทงช่อดอกนะผมขายอยู่ที่กิโลกรัมละ700 บาทครึ่งกิโลกรัม350 บาทนะครับผมสำหรับม้าวิ่งนะม้าวิ่งฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยเอาไปใส่กระถางได้เลยนะลงกระถางนะลงกระถางสวยๆได้เลยนะครับผมตรงนี้ม้าวิ่งนะเขาชอบแดดนะครับผมเลี้ยงง่ายนะไม่ชอบน้ำนะม้าวิ่งครับใครที่สนใจนะครับผมสามารถนะครับผมใครที่สนใจสามารถตัวม้าวิ่งนี้นะม้าวิ่งตัวนี้นะ เขียนชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อนะพิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อนะพิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อเข้าไปใน inbox ของบาบูสินค้าเกษตรได้เลยนะครับผมม้าวิ่งและระบุมาเลยนะว่าอยากได้เป็นฟอร์มอ่ะฮะหรือว่าอยากได้เป็นต้นไปปลูกนะครับผมสามารถคัดให้ได้หมดนะเป็นฟอร์มเป็นต้นเป็นกอหรือเป็นต้นธรรมดาราคาเท่ากันหมดนะครับผมตรงนี้ม้าวิ่งนะม้าวิ่งกล้วยไม้ดินนะครับผมกล้วยไม้ดิน